ครับสวัสดีครับ อ่าพ้อกัน อีกสัปดาห์หนึ่งนะหลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนนะครับสำหรับพิเชษฐ Family นะครับ กับมื้อนี้ มี ข่าวมาประชาสัมพันธ์บอก FC พี่น้องนะครับสู่คู่สู่คนนะครับ ซึ่ง หลายคนก็ บอกว่าโอ้คือห่างหายนะครับมันช่วงพอดีกับช่วง ยากๆอยู่ครับก็เลยบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดติดต่อกันเท่าใดเนาะอย่างไรมื้อนี้ก็เลย มีข่าวประชาสัมพันธ์บอกบุญ FC ครับกับพิเชษฐ Family เนาะกับพิเชษฐ Family พอดี ได้เฮ็ดเสื้อ ขึ้นมานะครับเฮ็ดเสื้อขึ้นมาก็ตอนแรกก็ทดลองว่าสิเอามา มา แจก FC สู่คู่สู่คนน่ะหลายคนก็ว่าโอ้ยอยากได้อยู่แต่ว่าพอดีก็ลองทดลองเบิ่งนะครับ ตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้แจก พี่น้อง FC ล่ะครับแต่ว่ากะเดี๋ยวยังได สิทยอยมาเป็นล็อตเป็นล็อตนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียใจใจเย็นนะครับใจเย็น ซึ่งล็อตนี้ก็ บ่ทันได้เฮ็ดหลายโตนะครับ ครับก็พอดี
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็สิได้หลาย
ว่าสิเฮ็ด ตอนแรกตั้งใจว่าสิเฮ็ด เสื้อเพื่อแจก FC แล้วก็เป็นการ อ่าร่วมเฮ็ดบุญนำนะครับเฮ็ดบุญนำซึ่ง ปีนี้นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ทางกลุ่มปสวสัญจรนะครับทำดี ไม่ต้องอายใครนะครับสโลแกนนะครับทางกลุ่มนะครับมีกิจกรรม ไป มอบของให้ น้อง นะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับโครงการปีนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านเรือนะครับโรงเรียนบ้านเรือตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่ง ตอนแรกตั้งใจว่าสิเฮ็ดเสื้อแล้วก็เอามาให้ FC ได้เฮ็ดบุญนำนะครับว่าสิ คิดอยู่ว่าเออสิเฮ็ดมาแล้วก็สิเอามาขายเพื่อจะเอาเงิน ส่วนนี้นะครับไปเฮ็ดบุญนะครับมอบให้น้องๆนะครับซึ่ง สิ่งของที่จะไปมอบในปีนี้นะครับก็มี ทีวีทีวีสีนะครับสามสิบสองนิ้วเนี่ยจำนวนสี่เครื่องนะครับแล้วก็เครื่องเฮ็ดน้ำเย็น อีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดกีฬานะครับจำนวนตอนแรกเบื้องต้นที่แรกบอกสี่สิบแปดชุดนะครับแต่ว่า ก็มี น้องๆนักเรียนนะครับเพิ่มเข้ามาอีกนะครับจำนวนสามท่านสี่ท่านนะครับก็เลยต้องเฮ็ดเพิ่มนะครับห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดชุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการ ใกล้แล้วครับซึ่งเหลือเวลาอยู่อีกประมาณ อ่ามื้อนี้กับวันที่วันที่เก้าแล้วนะครับวันที่เก้าแล้วเหลือประมาณอีก ประมาณอีกยี่สิบ สิบกว่ามื้อครับประมาณสองอาทิตย์นะครับซึ่ง อ่าผู้ใดที่สิร่วม สมทบทุนนะครับ สมทบทุนซื้ออุปกรณ์ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับก็สามารถที่ติดต่อผ่าน ทั้งทั้ง YouTube นะฮะคอมเมนต์ใต้ YouTube หรือว่าติดต่อทางเฟซของของผมได้เลยนะครับ ก็ที่ประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมของกลุ่มปสวสัญจรนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่เป็นมือที่จะไปมอบของให้ น้องๆนะครับ ที่โรงเรียนบ้านเรือ ตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งพี่น้องผู้ใดหรือว่าผู้ใกล้เคียงที่ติดตาม บ่ว่าสิเป็นเฟซเป็นเพจพิเชษฐ Family หรือว่าเป็นทาง YouTube นะครับพิเชษฐ Family นะครับ ช่อง YouTube กะ ที่ที่เฮ็ดบุญนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถที่สิบริจาคได้นะครับบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ ฟุตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อหรือ ทุกอย่างก็ได้ครับหรือว่าสิเป็นขนมที่สิไปแจกน้องๆที่ซึ่งสิมีกิจกรรมเล่นกับน้องๆในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ กำหนดการนะครับวันที่ ยี่สิบแปดก็เก้าโมงครึ่งนะครับถึงที่โรงเรียนนะครับ ก็จนสิ้นสุดประมาณสักบ่ายสามนะครับ เต็มที่นะครับ ก็จะมีการมอบของบ่ว่าสิเป็น ทีวีเครื่องเฮ็ดน้ำเย็น อุปกรณ์ชุดกีฬานะครับน้องสิได้สุคนนะครับ เพราะว่าตามไซส์ตามอายุที่น้องๆทางผอ.โรงเรียนเพิ่นได้แจ้งรายละเอียดมานะครับ เพราะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ ผู้ใด ที่สิร่วมเฮ็ดบุญก็เรียนเชิญได้นะครับ กับ ทางกลุ่มปสวสัญจรนะครับ ในปีนี้ ซึ่งเป็นโครงการครั้งที่หกนะครับของทางกลุ่มนะครับ ก็ที่ได้ทำมานะครับ ตามสโลแกนที่บอกว่าทำดีไม่ต้องอายใครนะครับ เพราะนั้นก็เลยมี ข่าวประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง Fc หรือว่าที่สิเป็น บ่แม่น Fc ที่ฮู้จักมักคุ้นกับผม ก็สามารถเรียนเชิญนะครับ สามารถ ที่จะร่วมเฮ็ดบุญได้สำหรับเสื้อนะครับก็มี มีอยู่สองสีสีชมพูกับสีสีเขียวนี่ครับก็ยังไดเดียว ล็อตหน้าสีเฮ็ดนะครับแต่ใจเย็นนะครับ ผู้ที่ท่านบ่ทันได้ได้นะครับ ผู้ที่ได้แล้วก็ ก็ยังได้
ก็ซักแหน่เด้อจ้ะ
ซักในเด้อ <laughs> ทางนางเอกผมบอกว่าซักในเด้อนะครับครับยังไงแล้วฝากประชาสัมพันธ์ไว้นะครับยังไงขอบคุณ พี่น้อง Fc สุขุสุคนนะครับ ที่ติดตามผลงานของ ช่อง YouTube นะครับพิเชษฐ Family นะครับ กิจกรรมดีๆ ที่สิเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณ สุขุสุคนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สิพยายาม หาสิ่งดีๆ แล้วก็พยายาม เอาสิ่งที่ ชวนติดตามกิจกรรมดีๆ หรือแม้แต่สิ่งเล็กน้อยๆที่ทาง ช่องนะครับพิเชษฐ Family สิหามาให้พี่น้อง Fc ได้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ